สวัสดีครับผม วันนี้จะมาเนี่ยครับ กินไข่จุ๊บป๊อกให้ดูครับผม นะครับ มาดูก่อนเลยครับข้างในครับผมว่าเป็นยังไงครับ ครับ มันจะดิบๆครับผม นี่ครับ เราปรุงแล้วนะครับ ปรุงเลย ใส่แม็กกี้เข้าไปครับ ใส่แม็กกี้เข้าไป ใส่รอบๆด้วยนะครับ ก็ใส่พริกไทยครับผม ใส่พริกไทยครับ ใส่พริกไทย ปุ๊บ แล้วทีนี้ก็นะครับ แล้วก็คนครับผม คน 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 ใช้หลอดคน คน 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 แล้วก็ดูดขึ้นมาครับ มันจะเป็นไข่ดิบนะครับ เหมือนไข่ต๊อกครับ รสชาติ หอมเลยครับผม ตอนนี้ครับ กรอบๆก็กินได้เลยครับ ดูครับ แกะออกมาดูครับผม นี่ เอาซูมดูเลยนะครับ มันก็หมดแล้วครับผม ขอบคุณครับ